รีวิว beauty Unfull ice ขอเสนอ ลิปสีส้มโทนผสมน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ใครชอบไปดูกันเลย ตัวแรกเลยนะคะ For You to Glam รุ่น 2 นะคะ เป็นเบอร์ 06 ค่ะ
ของรุ่นนี้ก็จะมีความ sheer ฉ่ำเหมือนลิปบาล์มเจือสีค่ะ
เรียบร้อยนะคะ สีแรกก็จะได้สีปากที่ดูธรรมชาติดูสุขภาพดีนะคะ จริงๆละสีนี้ไอ้ว่าจริงๆแล้วผู้ชายก็แอบใช้ได้นะ แต่ว่าใช้บางๆเลยนะคะทุกคน ต่อไปกันบ้างนะคะเวอร์เบอร์8อันนี้ค่ะเบอร์ 09 Honey Brown
ลิปตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะ ที่ทาง่ายแล้วก็สีชัดไม่ตกร่องค่ะ
ก็เป็นสีที่ดูเกาหลีนะคะ แต่ว่าในราคาเบาๆของราคาไทยแลนด์นะคะ ทุกคนก็ลองไปหากันดูได้นะคะ มีความนัวมาก Korea มาก และสุดท้ายนะคะ Maybelline รุ่นในตำนานนั่นเองเบอร์210 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาลองทาเลยทุกคน รับรองว่างาม เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาบนปากก็จะได้หน้าที่ดูสว่างสดใสมากขึ้นนะคะ ก็จริงๆแล้วดูบนมือสวัสดบนมือมันจะดูแบบเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ แต่แบบพอทาบนปากปุ๊บมันมีความส้มมากขึ้นนะคะ ความชอบนะคะ ก็รู้สึกว่านุ้งตัวนี้เนี่ยสามารถจะทาแบบเป็นสายเกาหลี หรือว่าจะทาเป็นสายฝอก็ได้ด้วย texture ของน้องที่แบบ เสร็จแล้วนะคะ ครบ3สีล่าสุดเลือกไม่ได้ก็นัว3สีผสมกันไปเลยจ้า ก็ลองไปหาตามกันได้นะคะ ใครชอบโทนนี้ไอคัดแนะนำมาให้แล้วค่ะ